สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐเศรษฐ์ ทศลิงคารสกุล ชื่อเล่นชื่อสแตมเรียนอยู่โรงเรียนการพิทักษ์ครับ ติดที่ราชภัฏพระนครกับสวนกุหลาบรอบ Gifted ครับ สอบสองที่ติดสองที่เลยครับ ก็ก่อนวันสอบสองวันให้อ่านหนังสือเต็มที่ แต่ว่าก่อนวันสอบวันหนึ่งให้ให้ผ่อนคลายให้เล่นเกมได้ ให้ทำอะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่เรียนหนังสือ
สแตมใช้เวลาในการเตรียมตัวสอบเนี่ยนานไหมในการเตรียมติวทั้งหมดเนี่ยค่ะ
ก็ ถ้าจะเอาแบบติดชัวร์ๆก็ปีหนึ่งแต่ว่าถ้าประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เอาหนักแค่เทอมสองพอครับ
การผ่อนคลายของสแตมสแตมทำอะไรคะ
เล่นเกมครับ
เล่นเกมแล้วแล้วผ่อนคลายที่โรงเรียนที่นี่สแตมผ่อนคลายยังไง
เล่นกับเพื่อน
เล่นอะไรอีกเมื่อกี้เล่นอะไรคุณนะ
เล่นปิงปองครับ ผมติวที่ Giftedmath เป็นที่หลักอะครับ ก็สนุกดีอะครับ ไม่เครียด เรื่องที่ครูนัทสอนนี่ก็คือเอาไปออกหมดหมดเลยอะครับ ได้ ไปสอบอย่างเต็มที่ เทคนิคที่ครูนัทให้มาเนี่ย สามารถเอาไปใช้กับข้อสอบจริงได้ทุกที่เลยครับ ประทับใจการสอนแล้วก็การตีปิงปองครับ
ขอสามคำค่ะ
Gifted Math
เอา
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐกรสิริโชคครับ ชื่อเล่นชื่อนัทครับ ผมสอบติดโยธินบูรณะห้อง Gifted แล้วก็ห้อง อี พี ครับ แล้วก็สอบติดสาธิตสุนันทา อี พี ครับ ก็มีเพื่อนเขาแนะนำมาครับ ก็รู้สึกว่าได้ความรู้เพิ่มขึ้นเข้าใจอะไรมากขึ้นครับก็สอนแบบง่ายๆครับ สอนแบบไม่ไม่ได้เร็วเกินไป สอนแบบอธิบายแบบทุกทุกตอนทุกขั้นตอนครับ อย่างแนวข้อสอบที่คุณนัทให้มาครับ ผมก็สามารถนำมาใช้ในห้องสอบได้ครับ
แล้วความประทับใจที่ได้จากที่นี่คืออะไรคะ
เซเว่นเซเว่นครับเซเว่นครับ
ขอสามค
สุดยอดจริงครับ
ชื่อกันตพลวงแจ่มเจริญ ชื่อเล่นชื่อนิกกี้ครับ อยู่โรงเรียนเซนต์คาเบรียลครับ สอบสวนกุหลาบ Gifted ติดแล้วครับ ได้ได้ลำดับที่สองแล้วก็ได้คณิตศาสตร์ สามร้อยสามสิบห้าจุดห้า คะแนนเต็ม สามร้อยห้าสิบ คะแนนครับ แล้วก็สอบสสวทได้เหรียญทองครับ วิชาคณิตศาสตร์ ก็ทำให้เข้าใจคณิตศาสตร์ได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็ฝึกให้คิดเป็นระบบครับ คุณนัทสอนแบบอย่างเป็นระบบ แล้วก็มีโจทย์ที่หลากหลาย แล้วก็ทำให้คิดเป็นระบบ แล้วก็เขียนแสดงที่ทำอย่างละเอียดได้ครับ
ประทับใจที่นี่คืออะไรคะ
คือการดูแลเอาใจใส่ของครูนัทแล้วก็การให้โจทย์มา แล้วก็มีโจทย์เยอะครับ ฝึกให้ทำให้ฝึกทำทำให้เจอโจทย์รูปแบบนู้นรูปแบบนี้ก็ทำได้ครับ เข้าใจเป็นระบบยอดเยี่ยมครับ
สวัสดีครับ ชื่อการสันทัศน์ชื่อเล่นเติ้ลโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีครับ สอบติดที่ มหาลัยศิลปากร คณะวิศวกรรมศาสตร์ แล้วก็มหาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี คณะวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ครับ เรียนที่นี่มานานแล้ว แล้วก็คุณอาสอนรู้เรื่องเข้าใจ ช่วยได้มากเหมือนกันครับ
เรียนกับคุณนัทแล้วดียังไงบ้าง
ช่วยเพิ่มเกรดที่โรงเรียนแล้วก็เพิ่มความเข้าใจที่โรงเรียนที่เรียนยากเหมือนกัน
ความประทับใจที่ได้จากที่นี่
คุณนัทสอนเป็นกันเองมีข้อสงสัยอะไรก็ถามได้ตลอดครับเรียนหนุกมากครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออังการเลิศฤทธิ์เดชาค่ะ ชื่อเล่นชื่อการ์ตูนก็ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีค่ะ ติดสามที่ค่ะ ที่แรกก็คือที่อยากเข้ามากเลยก็คือเศรษฐศาสตร์ค่ะ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ แล้วก็สองเลยก็คือเศรษฐศาสตร์เหมือนกันค่ะ คณะเออมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ แล้วก็สามก็คือมหาวิทยาลัยลาดกระบังค่ะ คณะวิทยาศาสตร์สาขาสถิติประยุกต์ค่ะสำหรับการเตรียมตัวนะคะ ก็เผื่อเวลาไว้เลยค่ะเดือนหนึ่งสำหรับคนที่เตรียมตัวไม่ทันอันนี้แบบหลักสูตรเร่งรัดค่ะ เตรียมตัวไว้เดือนหนึ่งก็คือสำหรับตูนแล้วเนี่ย เตรียมเวลาไว้เดือนหนึ่งใช่ไหมคะ ก็คืออ่านทุกๆเรื่องที่ได้เรียนกับคอร์สครูนัทมาก่อนหน้านี้แล้วค่ะ ทีนี้ก็จะเหลือเวลาสองอาทิตย์ใช่ไหมคะ ก็จะดูว่า เรื่องไหนที่ยังไม่ได้บ้างก็จะจดไว้อะค่ะว่าไม่ได้เรื่องอะไรบ้าง แล้วก็จะมานั่งไล่ทีละเรื่องเลยค่ะ จากนั้นมาอีกอาทิตย์หนึ่งหนูก็จะนั่งทำแบบฝึกหัดตลอด เพราะว่าวิชาคณิตศาสตร์นะยิ่งทำแบบฝึกหัดเยอะก็จะยิ่งดีค่ะ ที่หนูเลือกเรียนที่นี่นะคะ ก็ตอนนั้นเดินเข้าไปใน ซี เอ็ด ค่ะ ทีนี้ก็ไปเจอหนังสือครูนัทก็ลองอ่านดู คือครูนัทเขียนหนังสือไม่ไม่เหมือนคนอื่นค่ะ คือปกติเขาจะแบบเป็นนิยามนิยามอย่างเงี้ยค่ะ แต่ของครูนัทคือจะผสมผสานระหว่างนิยาม แล้วก็ใช้คำพูดของตัวเองให้เด็กเข้าใจอะค่ะ เพราะครูนัทเนี่ยเขาอันนี้จากจากความรู้สึกนะคะ คือครูนัทเป็นคนที่ว่าจะจะสามารถรู้ได้ว่าเด็กอะค่ะมีข้อบกพร่องตรงไหน แล้วก็จะนำข้อบกพร่องนั้นเนี่ยมาอธิบายให้เด็กเข้าใจได้ง่ายค่ะ หลังจากเรียนกับครูนัทมาได้หลายเดือนใช่ไหมคะ ก็ ทำให้ทุกอย่างชีวิตหนูดีขึ้นมากเลยค่ะ ก็คือเกรดที่โรงเรียนเนี่ยค่ะสูงขึ้นค่ะ สูงขึ้นแบบทันตาเห็น <laughs> แต่ว่าข้อสอบเนี้ยค่ะทำได้เกือบเต็มทุกทุกครั้งอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคณิตเพิ่มเติมหรือว่าคณิตหลัก แล้วก็ทำให้ ความระบบระบบการคิดอะค่ะ คือคุณนัทนอกจากจะสอนในหนังสือแล้วเนี่ยยังสอนระบบระบบการคิดของหัวสมองเราค่ะ ให้คิดได้แบบอย่างคล่องตัวขึ้นนะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายที่ครูนัทให้หนูมากก็คือทำให้หนูติดมหาลัยที่หนูอยากเข้าค่ะ ความประทับใจที่ได้จากที่นี่นะคะ ก็มีหลายอย่างเลยค่ะ ก็คือพี่ๆทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่ที่นั่งเคาน์เตอร์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้ความสนุกสนานเป็นกันเองค่ะ เหมือนเราอยู่กันเป็นครอบครัว แล้วก็ครูนัทเนี่ยสอน เป็นกันเองสุดๆค่ะ คือถ้าเราไม่เข้าใจก็ถามยกมือได้ไม่ต้องเกรงใจใครเลย เพราะครูนัทจะตอบทุกปัญหาที่เราคาใจค่ะ สามคำสอนแน่นปึกค่ะ